เอ้ย yo what's up สวัสดีนักแข่งทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม KartRider Drift นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมมีอะไรจะมาอวดทุกคนนะครับ นั่นก็คือจอยเกมอันนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ผมก็เพิ่งจัดมาเพื่อเอามาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ลองเล่นกับคีย์บอร์ดไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันเมื่อยๆนิ้วนะครับผม คือเวลาเรากดเวลาเราเลี้ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมันจะทำให้มีการเกร็งนิ้วเกร็งข้อมือนะฮะ ตรงนั้นมันก็จะทำให้ผมเนี่ยเกิดอาการเมื่อยนิ้วนั่นเอง ก็เลยจัดจอยอันนี้มา test กันดูนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมใช้จอยนี้นะเล่นยังไม่ถึง สิบ ตาเลยนะครับ ก็เอาไปฝึกซะส่วนใหญ่นะ แต่ตอนนี้ก็พอที่จะใช้จอยตัวนี้ควบคุมทิศทางได้นิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูการใช้จอยเล่นกันนะครับผม ดูกันว่าคลิปแรกที่เราใช้จอยเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่นในโหมดความเร็วเลยนะครับ ผมก็สุ่มเป็นโหมดเดียวโหมดทีมแล้วก็โหมดคู่มานะฮะ ก็ต้องมาฝึกเล่นกันดูนะฮะ ผมว่าไม่มีใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นแล้วแล้วจะเก่งเลยนะฮะ ทุกอย่างมันต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็ใช้เวลาในการปรับตัวในการเล่นนะฮะ มา มา เฮ้ย นี่โหมดคู่เหรอ ไปแล้วครับ ไปแล้วพวก เดี๋ยวมันต้องยิงในโตร ยิงในตรัสมันแน่เลยนะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่ามันต้องไปดิฟในโค้งไหนบ้างนะครับโอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชน เฮ้ยเพื่อนเรานำไปที่หนึ่งว่ะ เพื่อนเรานำว่ะ โอ้ my gosh กด mini boost ไม่ติดอ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดิฟโค้งนี้นะ เฮ้ย ผมชนอ่ะเมื่อกี้แล้วก็เกรดมันลดอ่ะ ไป โอ้โห เพื่อน เพื่อน เพื่อนเรานำที่หนึ่งเลยนะฮะ ไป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 ฮู้ฮู้โอ้โห เล่น เล่นไม่ง่ายนะเนี่ย เล่นไม่ง่ายนะเนี่ย อยู่ที่ห้าฮะ ไป โอ้ my god ไปชนท้ายมันอะ โอ้โห ไปที่เจ็ดแล้ว ไปที่เจ็ดแล้ว Oh my gosh โอ้โห เพื่อนเราได้ที่หนึ่งเลยนะฮะ คนจีนด้วย โอ้ เสียดายมากเลยอะ เราไม่ได้แชมป์นะครับผม ไม่เป็นไรฮะ ขอโทษทีอ่ะเพื่อน จริงๆผมยังไม่ค่อยรู้หลักการ drift อะไรต่างๆมากมายนะฮะ รู้แต่ว่าเมื่อเรา drift แล้วเนี่ยเกรดมันจะเพิ่มขึ้นเร็วนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษาวิธีการ drift ต่างๆมาบ้างแล้ว แต่ว่ายังใช้ไม่ค่อยเป็นนะฮะ มันจะมีทั้ง full drift cut drift อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมคิดว่าหลายๆคนที่เล่นเกมอื่นๆแนวๆนี้มาก่อนแล้วเนี่ยน่าจะเล่นเกมนี้ง่ายนะฮะ อย่างน้อยๆพื้นฐานเราก็มีความรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลยนะ เพิ่งมาเล่นเกมนี้เกมแรกเลยนะครับ อ่าเกมนี้ก็โหมดทีมนะครับผมแบ่งเป็นสองทีม ทีมแดงแล้วก็ทีมน้ำเงินนะฮะ โอ้โห ผู้เล่นภาษาจีนทั้งนั้นเลยอะ ไปแล้วครับ อุ้ยชน โอ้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 ชน โอ้โห ด่านนี้ทำไมโค้งมันยากจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ยังมี ยังมีท้ายเราอีกเหรอ เฮ้ย ยังมีท้ายเราอีกนะฮะ โอ้โห ชน ชนยับเลย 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 <laughs> ด่านนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ โอ้โห มันยากมากเลยอะ โคตรยากเลยอะ ยากชิบหาย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย จะชนอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย อย่างน้อยๆก็ได้ที่เจ็ดแล้ววะ อย่างน้อยๆก็ได้ที่เจ็ดแล้ววะ เฮ้ย ทำไมเอาเข้าเส้นชัยหมดแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ชนอีก <laughs> อะไรครับเนี่ย อ้าว แล้วยังชนะอีกนะ เฮ้ย อยู่ที่เจ็ด โอ้โห แต่ว่าเพื่อนเราแต่ทีมเนี่ย แต่ละคนเก่งทั้งนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนไปเล่นแบบโหมดไอเทมบ้างละกันนะครับ จริงๆผมชอบโหมดไอเทมมากกว่านะ คือมันสนุกมันได้ใช้ไอเทมใส่เพื่อนใส่คู่แข่งของเรานะครับผม อ่า แล้วก็รู้สึกว่าการจับคู่โหมดไอเทมมันจะเร็วกว่าโหมดความเร็วด้วยนะครับ โหมดไอเทมเนี่ยไม่ต้องใช้การ drift อะไรมากมายนะฮะ คือเล่นแบบง่ายๆ อาศัยการใช้โล่ใช้ไอเทมต่างๆนะครับ อ่า เกมนี้ก็เล่นแบบคู่นะครับผม ผมอยู่ทีมสีเหลืองนะฮะ เกมนี้มีทั้งมือถือในคอมแล้วก็ PlayStation ด้วยนะครับ ด่านอะไรวะเนี่ย ไปครับ โอ้โห มันปาดหน้าผมอะ เฮ้ย โอ้โหทำไม เอ้ยทำไมมันฟ้าผ่าบ่อยขนาดนี้อ่ะ โอ้ my gosh อุ้ย ไปครับ ลุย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  โอ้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  อะไรวะเนี่ย ไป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  โอ้เพื่อน ตามหลังติดติดเลยตามหลังเพื่อนไปติดติด อยู่ไหนกันวะ โอ้โห ล็อกไม่โดนอีกโอ้ my gosh ใช้ปีกไปก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อนเราอยู่ที่หนึ่งนะเผื่อเพื่อนเรากำลังโดนโจมตีนะครับ มาไปไปเราอยู่ที่แปด เฮ้ยข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ากัน ไปครับติดในตัดไป โอ้โหไล่มาติดๆแล้วนะฮะจังหวะนี้ ติดในตัดไปอีกแล้วครับ โอ้ มันเอา item ไปเฉยเลย มันเอา item ไปเฉยเลย ไปเลยพวก ไปเลยพวก วู้ฮู้อันดับที่หกครับเพื่อนเราได้ที่สี่นะโอ้ my gosh ไม่ได้ที่หนึ่งแล้วอ่ะทำไงได้ที่หนึ่งวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกมนี้ผมว่าผมต้องได้ที่หนึ่งแน่เลยถ้าไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่เลิก <laughs> สักเมื่อไหร่ฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเกมนี้ก็ขอที่หนึ่งแล้วกันนะ อ่าเกมนี้ก็เล่นเป็นโหมดเดียวนะครับเฮ้ยเรื่องความยากมันอยู่ระดับสามเลยนะฮะโอ้โหค่อนข้างยากอีกแล้วว่ะเฮ้ยเราเพิ่งเล่นด้วยเนี่ยทำไมมันจัดด่านยากๆมาให้เราอ่ะเกมนี้มี พี ซี Xbox มือถือ PlayStation เลยนะครับมากันจัดเต็มเลยฮะ จัดเต็มขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวค่อยยิงฮะเดี๋ยวค่อยยิงฮะดูดไปก่อนดูดมันไปก่อน เฮ้ยใครร่วงไปแล้ววะ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ my gosh ยิงไปก่อน ปึ้ม โอ้ยกล้วยกล้วยโอ้โอ้กล้วยกล้วยโอ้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  ดูดไปแล้วครับดูดไปแล้ว โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใครดูดผมเนี่ยใครดูดผม ไปครับ ดูดมันดูดมันดูดมันอุ้ยลื่นด้วยอ่ะลื่นด้วยอ่ะ โอ้ยิงไปดิ ปึ้งเรียบร้อย โอ้ฟ้าผ่าอีกแล้วอ่ะ ติดในตัดไม่ไม่ได้ครับ โดนฟ้าผ่า ฟูโอ้ my gosh ยิงไหม ไม่รู้ใครแล้วฮะยิงไปก่อนครับโอ้ยใครมาชนท้ายเราอ่ะ โอ้กล้วยก็มา ดูดไปดูดไป ดูดไป เอ้ย โอ้ <laughs> โคตรยากเลยว่ะเดี๋ยวนี้ อุ้ยเจอกล้วย ทำไมเจอแต่อะไรยากๆวะ ไปไปไปเอียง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 อย่าเอียงอย่าเอียง ไปไปไป เฮ้ยอย่างน้อยอยู่ที่หกแล้วฮะ อยู่ที่หก เฮ้ย โอ้ ไปไปไปเร็ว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  เร็ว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  ที่สามที่สี่ที่สามที่สี่มาติดติด โอ้เลื่อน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  โอ้โอโอ้โอ ไอชิบหายชน เฮ้ยไปทางไหน ไปทางไหน โอ้ประตูไม่เปิดอ่ะ อ่าเอาไม่ได้อีก ชนอีกเปล่าวะไม่ชนไม่ชนไม่ชนไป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  ที่เจ็ดครับผมที่เจ็ดครับผมใช้โล่ไปดิ โอ้ทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เล่นแล้วมันไปชนอะไรไม่รู้อ่ะประตูก็ไม่เปิดให้เราอีกเมื่อกี้นะฮะโอ้โหดวงโคตรซวยอ่ะมาเกมนี้เราไปเป็นคู่นะครับอยู่ทีมสีเหลืองเช่นเคยครับผมมา โอ้ด่านนี้ หนึ่งดาวด่านนี้ง่ายนะฮะไป เฮ้ยไอเทมเราจะไม่ให้มันหยิบ ยิงไปก่อนเลย อยู่หน้าเราใช่ไหมยิงไปก่อนเลย นะโดนกล้วยไปแล้วครับโดนกล้วยไปแล้ว ในตัดไปแล้วครับยิงในตัดไปแล้วฮะ เอากล้วยไปอีก โอ้มันล็อกมาแล้วอะ โอ้ my gosh ไม่เป็นไรครับ เอาแมลงน้ำไป โอ้โหโดนทั้งฟ้าผ่า ทั้งมิสไซล์ ไปดิไปดิไปดิสู้เขาพวก โอเคโอเคสวย โอเคสวย ยิงไปก่อน โอ้มันมีโล่มันมีโล่ เฮ้ย โอ้อยู่รังท้ายเลยฮะรังท้ายเลย ต้องได้ในตัดแล้วอันนี้ ไปจังหวะนี้ต้องได้ในตัดแล้ว โอ้ได้โล่มาสองอันครับ โล่อันนี้กันได้ทุกอย่างเลยนะ ไปนะฮะ เอามาแรงน้ำไป ปึ้งเรียบร้อยโดนไปดิ ไปครับ ปิดในตัดไปอีกแล้ว ใช้ไป เอาน้ำไปกิน นี่ขังไว้สองตัวเลย โอ้สวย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  ยู เอฟ โอ ก็มา ยู เอฟ โอ ก็มาสีเขียวว่ะ โอเคนำแล้วฮะ เฮ้ยอย่าดูดเราดิ น้ำน้ำน้ำไม่เอาน้ำ ไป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  โอเค ได้โล่ครับได้โล่ สวยครับสวย โอเคที่ถึงเรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วเพื่อนเราอีกคนที่โหลเลยอ่ะโอ้เพื่อนเราขึ้นมาที่เจ็ดครับเฮ้ยจะได้ที่หนึ่งมาเนี่ยโอ้โหที่สองที่สามเขาตามคู่มาสีแดงนะฮะ โอเคได้ที่หนึ่งแล้วนะครับผมคืนนี้ก็หลับฝันดีแล้วนะฮะทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วเนี่ยมันต้องเอาที่หนึ่งมาฝากทุกคนให้ได้นะฮะ โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการใช้จอยเล่นนะฮะจริงๆความเก่งของการเล่นเกมนี้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้จอยหรือว่าการใช้คีย์บอร์ดอะไรต่างๆเลยนะครับมันจะอยู่ที่ระยะเวลาการเล่นระยะเวลาการฝึกฝนของเรานั่นเองนะครับยิ่งเราเล่นเยอะเท่าไหร่ความเก่งฝีมือของเราก็ยิ่งพัฒนาไปมากขึ้นมากเท่านั้นเองนะครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด